ท่านผู้ชมขณะนี้กำลังหยดอยู่งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยนำเทียนสีผึ้งเล่มโตเสียบไว้ที่ขดลวดไม่ต้องเอามือมาจับเทียนจ้ะ ท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นบุญตาแห่งเดียวในประเทศไทยหยดลงมาเป็นตัวเลขทันทีจ้ะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เชิญชมจ้า บวงสรวงพญาปู่ศรีสัตตนาคราช ตอนที่ 2 จ้า ข้าพเจ้า ดร.ชัชวาล แสงศิวชัย กำลังถ่ายทำบวงสรวงพ่อปู่นาคราชศรีสัตตนาคราชราชาที่นครพนม ณ เวลานี้
ถวายสักการะวันทนัง องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุทโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกรียงไกรพยศลือซา ปวงประชานอบน้อมสดุดี
โอมอะระหังพุทโธ โอมนะโมพุทธายะ โอมนาคีนาคะ โอมลาโภลาภะ โอมโภคาโภคะ โอมนะมามิหัง โอมประสิทธิมัง โอมนะโมพุทธายะ โอมมะอาอู